ชิง อาเหลียงข้าหายแล้วจริงๆด้วย หลังจากที่ข้าถูกพิษพลังวิญญาณก็ติดขัด หากฝืนใช้พลังจะยิ่งทำให้อวัยวะภายใน รู้สึกเจ็บปวดราวกับถูกเผา แต่ตอนนี้ไม่มีอาการนั้นแล้ว ร่างกายของข้าฟื้นฟูกลับสู่สภาพเดิมแล้ว พิษในตัวข้าถูกถอนออกไปแล้ว จริงเหรอ เช่นนั้นก็เยี่ยมไปเลย ข้าต้องขออภัยแม่นางด้วยที่ข้าล่วงเกินไป บุญคุณที่แม่นาง ช่วยศิษย์น้องข้า อูเหลียงจะจำไว้ หากต้องการให้ข้าช่วยเหลือเรื่องใด ขอแค่แม่นางเอ่ยปาก ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ ข้าก็ยินดีทำ ข้าเองก็ต้องขออภัยแม่นางด้วย ข้ากินยาของยอดเขาโอสถมาเดือนหนึ่งแล้ว ยังไม่อาจถอนพิษได้ แต่กินยาแม่นางเพียงเม็ดเดียว ไม่คิดว่าพิษจะถูกถอนจนหมดสิ้น สรรพคุณยาของแม่นางนั้นช่างเยี่ยมยอดอย่างน่าประหลาดใจ ข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อน ขอให้แม่นางอภัยให้ข้าด้วยที่เข้าใจแม่นางผิดไป พิษของเขาถูกถอนไปแล้ว จริงๆนะเหรอ ยาของแม่นางท่านนี้ช่างวิเศษเหลือเกิน คิดไม่ถึงว่าแผงข้างทางจะมียาวิเศษถึงเพียงนี้ ช่างทำให้ประหลาดใจยิ่งนัก อีกทั้งขายราคาแค่หินวิญญาณก้อนเดียว ยาของยอดเขาโอสถต้องใช้ถึงสิบห้าก้อนถึงจะซื้อได้หนึ่งเม็ด เทียบกันแล้วคุ้มค่ามากกว่า ข้าต้องรีบไปแย่งซื้อซะแล้ว ห้องโถงเขาโอสถ ช่วงนี้การค้าของเขาโอสถเป็นยังไงบ้าง เรื่องนั้นศิษย์พี่เจ้าการค้าของเรารุ่งเรืองมาโดยตลอด แต่ว่าช่วงนี้มีศิษย์ของเขาหลัวหยุนเฟิง ชื่อยินโย ได้เริ่มเปิดแผงขายยา ยาของนางไม่เพียงขายถูกกว่าของเรา แต่ยังมีคุณภาพเยี่ยมอีกด้วย ทำให้ผู้คนจำนวนมากแห่ไปซื้อที่ร้านนางขอรับ ได้ยินมาว่าตอนนี้นางซื้อร้านที่เมืองเจียงหลานไว้ร้านหนึ่ง ข้าคิดว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไป การค้าที่เมืองเจียงหลานของเราจะถูกชิงตลาดไปแน่ครับ ปึ้ง คนของเขาหลัวหยุนเฟิงงั้นเหรอ คนของเขาหลัวหยุนเฟิง อับจนนั่น กล้าดียังไงมาแย่งการค้าของเขาโอสถ ไปกินหัวใจเสือมาจากไหนถึงได้กล้าถึงเพียงนี้ พาข้าไปที่ร้านของนาง ข้าอยากจะเห็นหน้านางนะ ร้านสมุนไพรของหยินโย ณ เมืองเจียหลาน หยินยูเจ้าใช้เวลาสั้นเพียงสามวัน ก็สามารถเก็บเงินซื้อร้านนี้มาได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ศิษย์พี่ ร้านสมุนไพรใหญ่โตมาก ข้าจะเรียก เย่เหลียงซินกับหวังเอ้อผางมาเที่ยวเล่นด้วยกัน ศิษย์หยินโย ขอบคุณในความขยันของท่าน เขาหลัวหยินเฟิงของเราถึงได้มีร้านเป็นของตัวเองแล้ว นี่เป็นแค่การเริ่มต้น ตอนนี้มีหนึ่งร้าน ต่อไปก็จะมีสองร้าน สามร้าน สี่ร้าน โอ้ ปากดีไม่เบานี่ เจ้าคนเดียวคิดจะขยายร้านให้เขาหลัวหยวนเฟิงมากมาย ช่างคิดเพ้อฝัน เจ้าเป็นใคร มาที่นี่มีเรื่องอะไร ตาไม่มีแววเอาเสียเลย ท่านนี้คือ นักปรุงยา จากเขาโอสถศิษย์พี่ เจ้าอูจี้ ได้ยินมาว่าเจ้าปรุงยาถอนพิษ ที่ยาของเขาโอสถถอนไม่ได้ ดูท่าเจ้าก็มีฝีมือพอตัว วันนี้ข้าจะเชิญเจ้าไปให้คำชี้แนะสักหน่อย ชิ ถ้าไม่ใช่เพราะสำนักเจียหลานมีกฎห้ามศิษย์ในสำนักต่อสู้กันเอง และห้ามแย่งชิงทรัพย์สินแล้วก็ข้าได้พังร้านนี้ไปนานแล้ว แต่ไม่เป็นไร เป็นแบบนี้ก็ดี ข้าจะให้นาง ต้องทำให้เขาหลัวหยุนเฟิงอับอาย โดยไม่ทำผิดกฎของสำนัก ในโทษฐานที่นางกล้าดี มาแข่งกับเขาโอสถของข้า ชี้แนะ จ่ายเงินหรือไม่ จ่ายเท่าไหร่ ถ้าไม่จ่ายเงิน ข้าก็ไม่มีกระจิตกระใจจะชี้แนะเจ้านะ ล้อเล่นหรือเปล่า การค้าขายของฉันกำลังไปได้สวย วุ่นกับการเก็บเงินไม่มีเวลาไปทำเรื่องไร้สาระหรอก การแข่งขันระหว่างเจ้ากับข้า ย่อมมีเงินวางเดิมพัน หากเจ้าแพ้ ข้าต้องการสูตรยาถอนพิษในมือเจ้า และเจ้าจะไม่สามารถขายยาอะไรได้อีก ถ้าหากข้าแพ้ ร้านขายยาทั้งหมดของเขาโอสถในเมืองเจียหลานจะต้องตกเป็นของเจ้าเป็นยังไง เฮ้ ดูท่าทางเห็นแก่เงินของเจ้า ข้าเลยใช้ร้านในเมืองเจียงหลานมาเป็นเดิมพัน นางยังเป็นเด็กสาวจะมีฝีมือสักแค่ไหนเชียว เทียบกับข้าคงเทียบกันไม่ติด เอาร้านในเมืองมาพนันก็ไม่เป็นไร สูตรยาของนางหักตกอยู่ในมือข้า บวกกับฝีมือการปรุงยาของข้า เขาโอสถจะต้องได้เงินก้อนโตแน่ มีการค้าใหญ่มาส่งให้ถึงที่ เขาโอสถมีร้านค้าอยู่ในเมืองเจหลานมากมาย ถ้าได้มาคงจะผ่อนแรงไปได้มาก การค้านี้ไม่ทำคงเสียดายแย่ อืม ตกลง แต่พวกเจ้าต้องทำสัญญาถึงจะเชื่อถือได้นะ ย่อมได้อยู่แล้ว ฮึเมื่อเจ้าแพ้ให้ข้า เจ้าจะต้องเสียใจที่ตกลงกับข้าในวันนี้ อยากเห็นสภาพของเจ้าในเวลานั้นเสียจริง ลานเจียหลานทางทิศใต้ วันนี้มีการประลองปรุงยาระหว่างศิษย์เขาโอสถกับเขาหลัวหยุนเฟิง ปกติจะสู้กันแต่วันนี้จะแข่งขันด้วยการปรุงยาช่างเป็นการประลองที่พิเศษจริงๆ แต่ศิษย์เขาหลัวหยุนเฟิงก็ช่างกล้านะ ใครๆก็รู้ว่าเขาโอสถเป็นสำนักปรุงยาอันดับหนึ่งของสำนักศึกษาเจียหลาน คิดจะแข่งปรุงยากับศิษย์เขาโอสถ ไม่เท่ากับว่าต้องแพ้อย่างอนาถหรอกหรือ แม้ว่าข้าจะไม่เชี่ยวชาญการปรุงยา แต่ก็มีความรู้ทางด้านยาพอสมควร การประลองของเจ้าสองคนในวันนี้ มีข้าเป็นผู้คุมการประลองและผู้ตัดสิน ผู้อาวุโสชู บัดนี้เจ้าทั้งสองได้ลงสัญญาเรียบร้อยแล้ว ฝ่ายที่แพ้จะต้องทำตามข้อตกลงที่ทำไว้ มีข้อโต้แย้งอะไรหรือไม่ ไม่มี ไม่มี งั้นก็ดี ข้าจะจับฉลากหัวข้อของการแข่งขันของวันนี้ ประกาศให้พวกเจ้าได้รู้ วันนี้พวกเจ้าสองคนจะต้องปรุงยาหุ่นหยวน เจ้าสองคนใครปรุงยาหุ่นหยวนได้ดีที่สุด เป็นผู้ชนะ เช่นนั้นเจ้าอูจี้นักปรุงยาชนชั้นกลางระดับเจ็ดพบกับผู้อาวุโสชู สำหรับข้ายังไงก็ได้ ข้าไม่เคยเข้าทดสอบการปรุงยามาก่อนเลยไม่มีระดับชั้น เอ๊ะไม่มีชนชั้น ฮ่าฮ่าน่าขันสิ้นดี แม้แต่ระดับชั้นยังคิดจะแข่งอะไรอีก มาเล่นสนุกงั้นเหรอ จริงด้วย รีบกับเขาเหลือหยุนเฟิงไปซะ อย่าได้อยู่ให้ขายหน้า ไม่มีระดับชั้นแล้วจะทำไม คนอย่างศิษย์พี่หยินโยต่อให้ไม่มีระดับชั้น ก็เอาชนะพวกเจ้าได้ เจ้าอูจี้เป็นนักปรุงยาอัจฉริยะของเขาโอสถ หยินโยแข่งกับเขาออกจะ เอาละนักปรุงยาระดับเจ็ดแข่งกับหยินโยเริ่มการแข่งขันได้ หยินโยคนนี้นี่จริงๆเลย ไม่มีระดับชั้นก็แสดงว่าไม่เคยฝึกปรุงยาและยังจะมาแข่งขันอีกนะ ดูท่าข้าไม่ได้คาดเดาผิด นางไม่รู้วิธีปรุงยาที่ถูกต้องเลยซ้ำ เช่นนี้ยังจะกล้ารับปากแข่งกับข้า ดูท่านางคงเป็นหญิงโง่ที่โลภจนขาดสติ อีการแข่งขันครั้งนี้เจ้าอู่จี้คงจะเป็นฝ่ายชนะอย่างไม่ต้องสงสัย ข้าก็คิดแบบนั้น นักปรุงยาจะแบ่งเป็นสามชนชั้นคือชนชั้นกลาง ชนชั้นกลาง ชนชั้นสูง ชนชั้นปรมาจารย์ แต่ชนชั้นจะมีเก้าระดับ เจ้าอู่จี้อายุเพียงยี่สิบต้นๆก็บรรลุเป็นนักปรุงยาระดับเจ็ดในชนชั้นกลาง ซึ่งน้อยคนนักที่จะทำได้ นักปรุงยาที่มีพรสวรรค์เช่นเขาจะพ่ายแพ้ได้ไง อีกครึ่งชั่วยามข้าก็จะปรุงยาสำเร็จแล้ว ด้วยความสามารถของข้า ไม่ว่าจะกลั่นยาออกมาแบบไหนก็ถือเป็นยาชั้นเยี่ยมที่เหนือกว่านางอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลานั้น นั่งดูท่าทางอันน่าอับอายของนางคงน่าสนุกน่าดู ยาหุ่นหยวนมันง่ายเกินไปสำหรับฉันแล้ว แต่ปัญหาคือจะชนะการแข่งขันนี้อย่างไม่เอิกเกริกได้ยังไง การแข่งปรุงยาไม่เหมือนกับการแข่งอื่นๆ หากยาที่ปรุงออกมาเป็นยาชั้นเลิศเกินไป ก็จะถูกผู้คนจับจ้อง อ๋อ จริงด้วย ฉันจำได้ว่าหากกินยาหุ่นหยวนเข้าไป ก็จะเกิดผลข้างเคียง คิดออกแล้วว่าต้องทำยังไง พวกเจ้ารีบดูนาง นางจะทำอะไรนะ นางเด็ดกลีบดอกเทียนหลิงออกมาแล้ว ใส่ก้านของมันลงไปในเตากลั่นยา นี่มันวิธีอะไรกัน ยังมีหญ้ากัวเสือนั่น มันมีพิษไม่ใช่เหรอ โดยปกตินักปรุงยาจะไม่ใช้มันใส่ในการปรุงยา แต่นางกลับใส่มันลงไปในเตากลั่นนะ นี่นางปรุงยาเป็นหรือไม่ หยินโย ศิษย์พี่หยินโย มักจะมีวิธีที่แปลกประหลาดไม่เหมือนใคร ไม่รู้ว่ายาที่ศิษย์พี่ปรุงออกมาจะอร่อยหรือไม่ ดูเหมือนว่าการปรุงยาครั้งนี้ หยินโยก็คงทำอะไรที่ไม่ซ้ำใครอีกแล้ว ครึ่งชั่วยามต่อมา หืม ผู้อาวุโสชู นี่คือยาที่ปรุงเสร็จแล้ว ฮ่าฮ่า การปรุงยาครั้งนี้ของข้าทุกคนจะต้องตกตะลึง มอไม่เลว เจ้าอูจี้ นี่เป็นยาหุ่นหยวนคุณภาพสูง โอ้ สมแล้วที่เป็นเจ้ายาที่กลั่นออกมาจากแต่ละชนชั้น จะแบ่งออกเป็นสามระดับคือต่ำกลางและสูง ยาที่เจ้าอูจี้กลั่นออกมา เม็ดนี้อยู่ในระดับสูง อีกสิบปีข้างหน้าศิษย์พี่เจ้าจะต้องปรุงยาชั้นเยี่ยมออกมาได้แน่นอน อยากเห็นเขาปรุงโอสถธาตุบริสุทธิ์สักครั้ง อาวุโสชู ข้าปรุงยาเสร็จแล้ว ยาของหยินยูก็ถือว่าดีนะ จะได้ระดับไหนน่ะ น่าจะอยู่ชั้นต่ำละ เจ้าก็เห็นนางเอาสมุนไพรมากมาย ผสมปนเปไป ใส่รวมกันไปก็รู้แล้วว่านางปรุงยาไม่เป็น มองแวบเดียวก็รู้ว่านางต้องแพ้ ไม่รู้จริงว่านางคิดยังไง ถึงได้มาแข่งปรุงยากับศิษย์พี่เจ้าได้ ช่างไม่ประมาณตนเองเสียเลย หืม เฮ้อ ดูท่าทางของผู้อาวุโสสิ ทำไมอยู่ๆถึงได้ชะงักไปอ่ะ หรือว่าในยาของหยินโยมีพิษ ผู้อาวุโสถูกพิษจนขยับไม่ได้แล้ว